ใจของเราในเวลาที่เราจะภาวนา หลังจากการไหว้พระเสร็จเรียบร้อยแล้วให้ตั้งหน้าตั้งตาทำบำเพ็ญสรณะอันประเสริฐเลิศเลอ คือพุทโธธัมโมสังโฆบทใดก็ตามเข้าสู่ใจของเรา แล้วให้ จิตคือความรู้มีสติ สติแปลว่าความระลึกรู้ติดแนบอยู่กับคำภาวนาของเรา ไม่ให้เผลอไปที่ไหนในขณะนั้นผูกมัดจิตใจไว้ด้วยสติ มีคำบริกรรมพุทโธเป็นเครื่องกำกับ วันใดวันหนึ่งเราจะปรากฏความแปลกประหลาดอัศจรรย์ขึ้นที่ใจโดยไม่ต้องสงสัย เพราะธรรมของพระพุทธเจ้านี่เป็นธรรมที่จะให้ผลประจักษ์แก่ผู้บำเพ็ญเช่นการภาวนา ย่อมให้ผลประจักษ์คือความสงบเย็นใจขึ้นในขณะที่นั่งภาวนาจนได้ ไม่ได้วันนี้วันหลังก็ทำอีกทำอยู่อย่างนั้นจนกระทั่งปรากฏผลขึ้นมาแล้วจะ เป็นเชื้ออันสำคัญที่ฝังใจให้เกิดความอุตสาห์พยายามและเกิดความเชื่อความเลื่อมใส ในบุญในกุศลมรรคผลนิพพานขึ้นจากความสงบแห่งใจซึ่งเป็นพยานด้วยดีแล้ว นี่เรียกว่า ความเป็นผู้มีวินัยสมกับเราเป็นชาวพุทธอย่าปล่อยจิตใจความประพฤติให้ทะเลถลาย ออกนอกลู่นอกทางหาสิ่งที่ยึดที่ถือที่เกาะไม่ได้ เพียงแต่ลมปากเฉยๆว่า เราเป็นชาวพุทธถือศาสนาพุทธถือศาสนาพุทธแต่ลมปากอย่างนี้ใช้ไม่ได้เลยเป็นชาวพุทธเพียงลมปาก ไม่ใช่ชาวพุทธที่ปฏิบัติตามหน้าที่ของลูกแห่งชาวพุทธจริงๆคือการให้ทานการรักษาศีลการเจริญเมตตาภาวนานี่เป็นจิตสำคัญของจิตใจของเราทุกคน ให้พยายามทำอย่างนี้ดังที่กล่าวมานี้เรียกว่าสร้างที่พึ่งของใจ เวลานี้พี่น้องชาวไทยเราซึ่งเป็นลูกแห่งชาวพุทธไม่ค่อยจะมีหลักเกณฑ์เป็นที่ยึดที่เกาะเลยและไม่มีหลักเกณฑ์เอาเลยก็มีจำนวนมาก จิตใจว่าวุ่นขุ่นมัวคว้าโน้นคว้านี้ เห็นว่าสิ่งนั้นดีสิ่งนี้งามสิ่งนี้สวยสิ่งนี้มีราคามาก ไปยึดไปเกาะกับสิ่งเหล่านั้นเสีย เลยไม่สนใจกับทางด้านธรรมะที่จะเป็นที่พึ่งเป็นพึ่งตายของตนเลย จิตวุ่นวายไปหาวัตถุภายนอก ยึดเอาวัตถุภายนอกเช่นเงินทองเข้าของสมบัติต่างๆที่มีอยู่นอกตัวไปนั้นคว้าเข้ามา ให้เป็นสมบัติของตัวก็เป็นได้แต่เพียงลมปากเป็นได้แต่เพียงอารมณ์คิดเท่านั้น หาเป็นสาระเป็นที่พึ่งของใจได้เหมือนธรรมไม่ สิ่งเหล่านั้นเป็นเพียงอาศัย ในเวลาเรามีชีวิตอยู่ เรามีเงินมีทองมากน้อยจิตของเราก็ไปเกาะกับเงินนั้นเสีย ถ้าเงินเป็นกระดาษก็ไปเกาะกับกระดาษนั้นเสียถือว่าเป็นของเลิศของเลอ ถ้าเป็นเงินเหรียญก็ไปเกาะอยู่กับแร่ธาตุอันนั้นเสียว่าเป็นของเลิศของเลอ ตลอดทองคำเพชรพลอย นิลจินดาเหล่านี้จะเลิศขนาดไหนก็เป็นด้านวัตถุที่อาศัยเพียงร่างกายเท่านั้น เราก็ไปยึดสิ่งเหล่านี้มาเป็นสรณะของใจมาเป็นที่พึ่งที่เกาะที่ยึดทั้งความเป็นห่วงใยทั้งความหึงหวง ครั้นเวลาตายแล้วสิ่งเหล่านี้ก็พังไม่มีความหมายอันใด ใจที่ไขว่คว้าเขามาเป็นสมบัติของตนก็เป็นคว้าน้ำเหลวไป หาสรณะที่ยึดที่เกาะไม่ได้เลยถ้าไม่มีธรรม ภายในจิตใจซึ่งเป็นสรณะอันเลิศนี้เท่านั้น ด้วยเหตุนี้เป็นจึงเป็นห่วงพี่น้องชาวพุทธเรา ไปที่ไหนแนะนำสั่งสอนทางด้านธรรมะนี้ หนักมากกว่าด้านวัตถุเช่นเวลานี้ <coughs> ได้เป็นผู้นำของพี่น้องทั้งหลายในการบริจาคขนขวาย ช่วยชาติของเราด้วยการเชื้อเชิญขอบิณฑบาต สมบัติเงินทองนับตั้งแต่ทองคำ ดอลลาร์เงินสดนี้เพื่อ เป็นสมบัติเกื้อหนุนชาติไทยของเราให้เจริญรุ่งเรืองและแน่นหนามั่นคงขึ้นไป แต่ไม่ได้ถือว่าเป็นความหนักแน่นยิ่งกว่า ธรรมะ ทางด้านจิตใจที่จะฟื้นฟูจิตใจของพี่น้องชาวพุทธให้มีหลักมีเกณฑ์ต่อธรรมทั้งหลาย อันนี้มีน้ำหนักมากแต่เวลานี้ชาวพุทธเราเลวไหล ไม่สนใจกับสิ่งที่เป็นสาระคุณนี่เลย แต่ไปโลเลโลกเล่คว้านั้นคว้านี้ถือมาเป็นที่พึ่งที่ยึดที่เกาะไปเสีย ยังหาประโยชน์อะไรไม่ได้ จิตใจไขว่คว้าจิตใจไม่มีหลักยึดเพราะฉะนั้นขอให้พากันสร้างหลักยึด คือธรรมภายในใจ นี่แหละเป็นสรณะของใจ ใจไม่เคยตายใจไม่เคยมีป่าช้า เกิดแล้วตายเล่าเกิดแล้วตายเล่าก็คือใจนี่เข้าไปอาศัยร่างนั้นเรียกว่าเกิดร่างนั้นหมดสภาพเรียกว่าตาย แล้วก็ไปสาะแสวงหาที่เกิดที่ไหน ก็ตายที่นั่นเกิดที่ไหนตายที่นั่นมีแต่สิ่งอาศัยของใจที่เขาไป สิงอยู่ในท่านเท่านั้น แต่ใจเองไม่เคยตาย ออกจากร่างนี้สู่ร่างนั้นร่างนั้นด้วยอำนาจแห่ง บุญกรรมของตน ถ้าผู้มีบุญได้เสาะแสวงหาภาย มา เข้าสู่ใจผู้นั้นก็มีที่เกาะที่ยึดบุญก็เป็นเครื่องสนับสนุนหรือจูงชักจูงไปสู่สถานที่ดีภพชาติที่ดี คติที่เหมาะสม นี่ใจต้องอาศัยบุญ บาปก็ติดใจไปเหมือนกันเช่นเดียวกับบุญ นอกนั้นไม่มีอะไรติดสมบัติเงินทองเข้าของวัตถุบริวารต่างๆมีมากมีน้อยเป็นสมบัติ ที่อาศัยเพียงร่างกายเท่านั้นในเวลาเรามีชีวิตอยู่สิ่งเหล่านี้ก็พอเป็นประโยชน์แก่ร่างกาย จิตใจได้อาศัยบ้างเล็กน้อยเท่านั้น ส่วนหลักใหญ่ที่ใจจะต้องพึ่งเป็นพึ่งตายจริงๆคือบุญคือกุศลคือธรรม ให้พากันตั้งหลักลงที่จุดนี้ใจจะได้มีที่พึ่งสมกับเราเป็นชาวพุทธ ขอให้มีวินัยของชาวพุทธเรา ให้มีธรรมของชาวพุทธเราเป็นเครื่องกำจับกำกำกับบังคับจิตใจของเราให้ทำบำเพ็ญใจของตนในเวลาอันควร อย่าได้ปล่อยจิตใจเสียโดยถ่ายเดียวถือสิ่งภายนอกนั้นมาเป็นของสำคัญเสียจะเหลวไหลไปเรื่อยๆแล้วก็ไม่สมชื่อสมนามว่าเป็นชาวพุทธนี่ นี่วันนี้ได้พูดถึงเรื่อง สรณะของชาวพุทธเราคือธรรม บุญกุศลทั้งมวลจะเกิดขึ้นจากให้ทานเกิดขึ้นจากการรักษาศีลเกิดขึ้นจากการภาวนามากน้อย นี่เป็นคุณสมบัติอันยิ่งใหญ่ที่จะสนับสนุนจิตใจและเป็นที่พึ่งของใจเราตลอดไป นี่เป็นที่พึ่งเป็นพึ่งตายได้โดยแท้ สิ่งเหล่านั้นอาศัยไม่ได้ อาศัยได้เพียงร่างกายมีชีวิตอยู่เพียงเล็กน้อยเท่านั้นแต่พวกเราถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตต่างคนต่างขวนขวายจนลืมเนื้อลืมตัวคือลืมลืมใจกับธรรมที่เป็นที่พึ่งของกันไปเสีย จึงทำให้เหลวแหลกแหวกแนว ไม่มีที่พึ่งที่เกาะ เกิดมานี้เราก็เกิดมาอย่างความเลื่อนลอยตามแต่บาปแต่บุญจะตกแต่งให้มาเกิด เกิดเป็นสัตว์ก็ได้เกิดเป็นสัตว์ประเภทใดได้ทั้งนั้นเกิดเป็นเปรตเป็นผีสัตว์นรกประเภทใดอำนาจแห่ง กรรม แห่งบุญแห่งกรรมนี้พาให้เกิดได้เกิดเป็นเทวบุตรเทวดาอินทร์พรหมเกิดได้ทั้งนั้นเพราะอำนาจแห่งบุญแห่งบาป ที่พาให้เกิด ถ้าใครสร้างบาปมากน้อยผู้นั้นก็ชื่อว่าสั่งสมฟืนฝมไฟสำหรับเผาตัวในปัจจุบันและภพชาติต่อไปไม่มีวันหยุดยั้ง ทุกข์ร้อน อยู่ตลอดเวลา ถ้าผู้สร้างคุณงามความดี มีอาหารเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงจิตใจแล้วผู้นั้นก็จะไปสู่สถานที่เหมาะสมเช่นอย่างน้อยเรามาเกิดเป็นมนุษย์ <coughs> ที่สมบูรณ์แบบ มากกว่านั้นก็ไปเป็นเทวบุตรเทวดาอินทร์พรหม ด้วยอำนาจแห่งความดีนี่ละใจไม่ตายไปเกิดได้ทุกแห่ง เกิดในนรกก็ได้เกิดเป็นเปรตเป็นผีอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานประเภทต่างๆเต็มท้องฟ้ามหาสมุทรมันเกิดได้ทั้งนั้น ไม่ได้เลือกอำนาจแห่ง บุญแห่งกรรมนี้พาให้เกิดได้หมดเพราะฉะนั้นจงพยายามระวังเรื่องบาปเรื่องกรรมให้ดี ให้เชื่อพระพุทธเจ้า องค์ศาสดาองค์เอกซึ่งตรัสไว้โดยชอบแล้วตลอดมา ไม่ว่าพระพุทธเจ้าพระองค์ใดสอนโลกไม่เคยผิดพลาดแม่นยำมาตลอด เราผู้ฟังธรรม นับถือพุทธศาสนาผิดพลาดมาตลอดเพราะกิเลสมันซึ่งเป็นข้าศึกของศาสนามันฉุดมันลากออกนอกลู่นอกทาง ไม่ไปตามแนวทางที่ธรรมสั่งสอน มันให้ไปตามทางของมันโดยถ่ายเดียว นี่แหละให้ระวังตรงนี้ให้มาก ถ้าเราจะให้ทาน มันก็มา ปักขวากปักหนาม กะกะก่อกำแพงกั้นความตนีไว้เสีย คือกั้นให้เป็นความตนีทีเหนียว จะทานเงินบาทหนึ่งจับแล้วจับเล่าปล่อยไม่ลงปล่อยเพื่อให้ทานปล่อยไม่ลง แต่ปล่อยไปทางสุรุ่ยสุร่ายอันเป็นทางของกิเลสปล่อยไปเพื่อส่งเสริมตัว ให้ล่มจมลงไปนั้น ไม่ต้องปล่อยมันมันก็ปล่อยของมันเองนี่แหละอำนาจของกิเลสถ้าจะทำความดีมันสร้างขวากสร้างหนามไว้หมดไม่ทำเงินบาทหนึ่งจับแล้วจับเล่าที่จะบริจาคทานแต่ความตนียึดไว้ยึดไว้ไม่ยอมให้ทานบางรายผ่านไปเผย กิเลสเอาไปกินเสียหมดไม่มีอะไรเหลือ นี่แหละอำนาจของกิเลสมันแทรกอยู่ที่ใจของเรา การรักษาศีลก็ดีการเจริญเมตตาภาวนา มันก็แบบเดียวกัน พอจะก้าวเข้าห้องพระภาวนาเท่านั้นมันสร้างความยุ่งยากวุ่นวายสร้างความอ่อนแอท้อแท้สร้างความเหนื่อยยากลำบากลำบนเข้ามา สร้างความมีบุญน้อยวาสนาน้อยไม่สมควรแก่การทำบุญให้ทานไหว้พระสวดมนต์แล้วมันก็ลากไปทางของมันเสีย เวลาลากไปทางของมันไม่ให้มันไม่ให้คำนึงว่ามีวาสนาน้อยหรือมากเพียงไรจึงหลงตามมันไป แต่เวลาจะสร้างความดีเช่นไหว้พระสวดมนต์มันก็มาสร้างขวากสร้างหนามไว้อย่างนี้ภาวนาพุทโธก็ไม่จบ อรหังสัมมาสัมพุทโธก็ไม่จบกิเลสลากออกจากนั้นเสียนี่ละอำนาจของกิเลสมันทำอย่างนี้ แล้วมันก็โยนโทษซ้ำเข้าไปอีกว่าการทำความดีนั้นเป็นการทำยาก การให้ทานเป็นของยากการรักษาศีลเป็นของยากการเจริญเมตตาภาวนาเพื่อสร้างความดีเข้าสู่จิตใจนี่เป็นของยากกลายเป็นของยากไปเสียหมดเมื่อเราจะทำความดีแล้วมันก็ โยน โทษให้ความดีนั้นทั้งหมด ว่าการสร้างความดีทุกประเภทเป็นของยาก มันหาได้บอก ได้ประกาศตัวของมันไม่ว่า มันเองเป็นผู้สร้างความยุ่งยาก กีดขวางให้แก่การทำดีไม่ยอมให้เราทำคือกิเลส เป็นตัวกีดตัวขวางเป็นความตระหนี่ถี่เหนียวเป็นความท้อแท้อ่อนแอนี่ล้วนแล้วตั้งแต่กิเลสสร้างขวากสร้างหนามให้เราทำความดี เพราะฉะนั้นโลกจึงไม่อยากทำความดีไปแต่ถ้าทำความชั่วช้าลามกนั้นเขียนใบสมัครให้ไม่ทัน ไม่ว่าเด็กไม่ว่าผู้ใหญ่เขียนใบสมัครไม่ไม่ทัน ถึงก่อนถึงก่อนถึงก่อนแล้วใบสมัครจะได้เมื่อไหร่ก็ได้ไม่ได้ไม่สำคัญขอให้ได้ทำตามความต้องการก็แล้วกัน นี่ละทางเดินของกิเลสมันราบรื่นตลอดเวลา เหมือนน้ำมัน เครื่องหล่อลื่นนั่นเองไหลไปเลยไหลไปเลยแต่เวลาเราจะสร้างความดีนี้มันขัดมันข้อง มันกีดมันขวางไม่ทำขอให้พี่น้องทั้งหลายได้ทราบไว้ ตามที่กล่าวมานี้กิเลสเป็นข้าศึกของธรรมเป็นอย่างนี้เอง เราพยายามฝ่าฝืนมันนี่เรียกว่าต่อสู้กับข้าศึกคือกิเลส ตัวท้อแท้อ่อนแอตัวตนีถี่เหนียวตัววาสนาน้อยบุญน้อยวาสนาน้อยเหล่านี้มีแต่กิเลสสร้างขวากสร้างหนามขึ้นมา ให้รบกับสิ่งเหล่านี้ มันไม่ให้ทานเราจะให้ทาน มันไม่ให้รักษาศีลเราจะรักษา มันไม่เจริญภาวนาเราจะเจริญภาวนา รบกันอย่างนี้เรื่อยๆไป ขั้นต่อไปสิ่งธรรมชาติเหล่านี้ก็จะค่อยเบาบางลงไปกำลังแห่งกิเลส ที่เคยหนาแน่นอยู่ภายในตัวของเราก็จะค่อยเบาบางลงไป การให้ทานความตระหนี่ก็จะน้อยลง น้อยลงน้อยลง จนกลายเป็นนิสัยแห่งผู้ใจบุญในการให้ทาน วันหนึ่งไม่ได้ทำบุญให้ทานอยู่ไม่ได้นี่เพราะกิเลสมันสู้เราไม่ได้แล้วมันก็เปิดทางให้เราทำทานตามความสะดวกสบาย จะรักษาศีลศีลข้อเดียวก็ไม่ได้ กิเลสมันไม่ยอมให้รักษาศีล เนี่ย นี่เราก็ฝืนรักษาตลอดไปฝืนกันอยู่อย่างนี้เรียกว่ารบกันกับข้าศึกคือกิเลสสุดท้ายกิเลสมันสู้เราไม่ไหวมันก็เปิดทางให้เรารักษาศีลนะ เจริญเมตตาภาวนาก็เหมือนกันที่แรกมันขัดมันขวางสร้างขวากสร้างหนามทุกสิ่งทุกอย่างไว้ไม่ให้เราก้าวเดินได้เลยแต่เราก็ฝืนทำเอาให้ได้ภาวนาให้ได้จนกระทั่งจิตเป็นความสงบขึ้นมาจากการฝ่าฝืนกิเลส กลายเป็นความสงบร่มเย็นขึ้นมาเพราะการภาวนาแล้วเราก็เห็นผล ทีนี้ความขยันหมั่นเพียรความเชื่อในมรรคในผลในบุญในกุศลเริ่มปรากฏขึ้นที่ใจของเรา ทำให้ใจของเราอยากเจริญเมตตาภาวนาอยากภาวนาเป็นกำลังขึ้นไปโดยลำดับนี่เรียกว่ากิเลส ตัวขี้เกียจขี้คร้านท้อแท้อ่อนแอนี้ค่อยเบาลงไปเบาลงไป ความขยันหมั่นเพียรในการอบรมจิตสร้างที่พึ่งของจิต สร้างความอบอุ่นให้ แก่จิตใจของเรานับวันหนาแน่นขึ้นทุกวันทุกวัน นี่เรียกว่า ธรรมมีกำลังแล้วความดีของเรามีกำลังแล้ว ที่พึ่งแห่งใจของเราได้ปรากฏแก่ตัวของเราแล้วกิเลสมันก็ค่อยเปิดทางให้เปิดทางให้ ทางธรรมก็เบิกกว้างออกไปเบิกกว้างไปขึ้นชื่อว่าทำความดีทำได้ทั้งนั้น เพราะกิเลสเป็นซึ่งเป็นขวากเป็นหนามกีดกันเอาไว้นั้น มันถอยทับ ออกไป กองทัพธรรมของเรา กองทัพทานกองทัพศีลกองทัพภาวนา ได้ก้าวเดินอย่างสะดวกสบายนี่เวลาเราฝึกหัดเบื้องต้น มันมีแต่ข้าศึกทั้งนั้นเต็มหัวใจไม่ให้ยอมให้เราสร้างความดี อันเป็นสรณะของใจนี้ได้เลย แต่เมื่อเราต่อสู้กับมันอยู่เสมอสมชื่อสมนามว่าเราเป็นลูกชาวพุทธพระพุทธเจ้าไม่เคยสอนให้ถอยหลัง เราก้าวเดินตามเสด็จพระพุทธเจ้าด้วยความภาคเพียรด้วยความอุตสาห์พยายามแล้วต้องก้าวไปได้เป็นลำดับลำดาสุดท้ายกิเลสก็เบิกทางให้ ธรรมก็ได้ก้าวเดินเป็นลำดับลำดาไป นี่หมายถึงประชาชนชาวพุทธของเราไป ทั่วทั่วไป เบื้องต้นขัดขวางอย่างนี้ขอให้พี่น้องทั้งหลายจง บึกบืนจงต่อสู้ข้าศึกเหล่านี้เพื่อความดีคือสรณะของใจได้แก่บุญแก่กุศลศีลธรรม ให้ทำอย่างนี้ไปโดยสม่ำเสมอ แล้วเราจะมีที่พึ่งของใจ คนเราเมื่อมีหลักของใจมีที่พึ่งของใจการประพฤติเนื้อประพฤติตัวก็มีขอบเขตเหตุผล รู้จักดีรู้จักชั่ว รู้จักผิดรู้จักถูกแล้วพยายามดัดแปลงตนเองไปได้ โดยสม่ำเสมอเพราะธรรมมีในใจ ย่อมีสติธรรมเป็นสำคัญ และปัญญาธรรมติดแนบกันไปเสมอเราก็ประคองประคองตัวของเราได้ นี่เรียกว่าเราเป็นชาวพุทธ นี่ทั้งฝ่ายฆราวาสเป็นอย่างนี้ ทางฝ่ายพระ ผู้ปฏิบัติ เพื่อศีลเพื่อธรรมเพื่อมรรคผลนิพพาน สม ดังที่พระพุทธเจ้าประกาศไว้ว่าพุทธศาสนาคือตลาดแห่งมรรคผลนิพพาน ตลาดแห่งศีล ตลาดแห่งสมาธิ ตลาดแห่งปัญญา ตลาดแห่งความแห่งความวิมุตติหลุดพ้น อยู่ในวงคำสอนของพระพุทธเจ้าศาสนาจึงเป็นเหมือนตลาด มรรคผลนิพพาน หรือ คุณธรรมทั้งหลายจึงเป็นเหมือนกับสินค้าอยู่ในวงแห่งตลาดแห่งมรรคผลนิพพาน เราปฏิบัติขั้นศีลย่อมได้ศีลมาครอง ขั้นสมาธิย่อมได้สมาธิคือความสงบร่มเย็นความแน่นหนามั่นคงของใจขึ้นมาครอง เราปฏิบัติด้านปัญญามีความเฉลียวฉลาดสามารถแก้ถอดถอนกิเลสซึ่งเป็นเครื่องผูกมัดจิตใจออกได้เป็นลำดับลำดา เรียกว่าเป็นปัญญาสมบัติขึ้นไป จนก้าวเข้าสู่วิมุตติสมบัติได้แก่นิพพานสมบัติเพราะอำนาจแห่งความเฉลียวฉลาดทางจิตใจของเรา แล้วเราก็สามารถครองมรรคผลนิพพานได้ภายในใจของเราตามที่ศาสนธรรมแสดงบอกเอาไว้นี่ผลปรากฏเป็นลำดับอย่างนี้ศาสนาของพระพุทธเจ้าไม่เคยคลือเคยล้าสมัย เป็นศาสนาที่ทันสมัยต่อความจริงเสมอไป พี่น้องทั้งหลายที่ เป็นชาวพุทธขอให้ระลึกรู้พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ภายในใจของตนอยู่เสมอจะชื่อว่าเป็นผู้สร้างหลักสร้างเกณฑ์สร้างความแน่นอนให้แก่ใจของเรา เวลามีชีวิตอยู่ คนเราเมื่อมีที่พึ่งคือธรรมภายในใจเป็นหลักแล้วย่อมมีความอบอุ่นแก่ใจของตัวเอง เวลาตายไปก็ไม่เดือดร้อนไม่กลัวตายเพราะมีที่พึ่ง ภายในจิตใจแล้ว ยิ่งเป็นผู้ที่ชำระสะสางกิเลส ให้หมดสิ้นไปจากใจโดยสิ้นเชิงแล้วผู้นั้น การความเป็นกับความตายมีความเสมอกัน ไม่มีทางใดมีน้ำหนักต่อกันเป็นอยู่ก็บริสุทธิ์แล้ว ใจสร้างที่พึ่งพอตัวแล้วไม่บกพร่องในสิ่งใดตายไปความพอก็อยู่กับใจไม่ได้อยู่กับสารร่างร่างกายที่มันแตกสลายไปได้เลย นี่ชื่อว่าเป็นผู้สร้าง คุณงามความดีได้โดยสมบูรณ์ถึงขั้นพอแล้วภายในจิตใจ นี่คือผลแห่งการปฏิบัติตามศาสนธรรม ที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนไว้เราเป็นชาวพุทธขอให้พากันยึดหลักพุทโธธัมโมสังโฆ ยึดการให้ทานรักษาศีลอยู่โดยสม่ำเสมอบังคับตัวเองให้เป็นไปตามแถวแห่งธรรมบ้าง อย่าปล่อยให้กิเลสกลืนเอากลืนเอาทั้งวันทั้งคืนยืนเดินนั่งนอนไม่มีหลักมีเกณฑ์สมชื่อแห่งชาวพุทธเลยจึงเป็นที่น่าวิตกมากทีเดียว เหลวแหลกแหวกแนวไปทุกวันชาวพุทธของเราเวลานี้ แทบจะว่าไม่มีศาสนาติดตัวเลยมองเห็นพระยกมือไหว้แล้วผ่านไปเท่านั้น เดินผ่านไปหน้าวัดมองเห็นพระพุทธรูปเห็นพระก็ยกมือไหว้แล้วผ่านไปหลังจากนั้นแล้วให้กิเลสความโลภราคะตัณหากลืนทั้งหมดกลืนทั้งหมดไม่มีวันมีคืนยืนเดินนั่งนอน มีแต่กิเลสกลืนหัวใจสัตว์โลกที่หลงตามมันนี่มันน่าสลดสังเวชตรงนี้เอง ขอให้พี่น้องทั้งหลายได้ยับยั้ง <coughs> เดี๋ยวพออย่างยิ่งเวลานี้ที่ผาดโผนโจรทะยานมากในชาวพุทธของเหล่านั้นก็คือตัวราคะตัณหา ราคะตัณหานี่ผาดโผนโจรทะยานมาก ออกสนามรบคนทุกหย่อมหญ้าหาความสุขความสบายไม่ได้มีแต่ความดีดความดิ้นไปตามอำนาจแห่งราคะตัณหา สร้างแต่ความรักความทะเยอทะยานสร้างแต่ความสมสมหวังไว้กับราคะตัณหาแต่ขั้นแล้วก็ราคะตัณหานี่แหละมันสัง สังหารคน สร้างความทุกข์ความทรมานให้แก่จิตใจของคนที่ไม่มีการยับยั้งมันไว้ได้ไว้ได้บ้างเลย <coughs> จงขอให้พากันยับยั้งตัวราคะตัณหานี่รุนแรงมากในชาวพุทธของเราเวลานี้ ความโลภก็โลภมากเพราะราคะตัณหาเป็นเครื่องหนุนให้ให้โลภโลภมาเพื่อราคะตัณหานี่แหละ เมื่อไม่สมหวังก็ต้องสร้างความทุกข์ความทรมานเข้าสู่ใจของเราเผาไหม้ทั้งวันทั้งคืนนี่ ราคะตัณหา มันไม่มีเมืองพอมันผาดโผนโจรทะยานสกปรกโสมมมากที่สุดก็คือตัวราคะตัณหา แต่เวลาเราจะพูดว่ามันสกปรกมากมันผาดโผนโจรทะยานมากนี้กิเลสจะเข้าต่อสู้ต้านทานทันที มันจะหาว่าธรรมที่แสดงเรื่องของกิเลสราคะตัณหาว่าสกปรกนั้นว่าธรรมเป็นของสกปรกเทศหยาบโลนพูดหยาบโลนพูดดุพูดด่าเทศดุเทศด่ากิเลสมันจะต่อสู้ทันทีทันที ความจริงธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้านี้คือน้ำดับไฟ ดับไฟราคะตัณหาที่มันเผาผลาญอยู่จิตใจของเราทุกคนทุกคน นั่นแหละให้สงบตัวลง พออยู่ได้พองามตา ให้มีศีลธรรมเพื่อเครื่องบังคับไม่อย่างนั้นดูกันไม่ได้นะ ราคะตัณหานี่มันไม่มียางอาย มันทำได้ทุกแบบทุกฉบับไม่ว่าที่แจ้งที่ลับ มันไม่เห็นว่าละอายกับสิ่งใด มีแต่ความดีดความดิ้นเพื่อราคะตัณหา แล้วก็ยิ่งส่งเสริมมันด้วยแล้วก็ยิ่งกันไปกันใหญ่เลยนี่แหละให้ยับยั้งตรงนี้ มันจะอยากจะทะเยอทะยานขนาดไหน เราเป็นเจ้าของของมัน สติปัญญาเราเป็นเจ้าของเป็นเครื่องมือที่จะปราบปรามมันลงให้ได้อยู่ในความสงบงามตา เราต้องบังคับมันให้ดี อย่าปล่อยให้มันทะเยอทะยาน เฉพาะอย่างยิ่งผัวเมียนี่แหละสำคัญมากนะ ที่สร้างความทะเลาะเบาะแว้งสร้างฟืนสร้างไฟเผาไหม้กันไม่ว่าที่ไหนไหน คือราคะนี่แหละเป็นฟืนเป็นไฟเผาไหม้ครอบครัวผัวเมีย ให้อยู่กันไม่สนิท มีความระแคะระคายเป็นอย่างน้อยมากกว่านั้นก็ทะเลาะกันเพราะมันเป็นจริงๆผู้หญิงก็ไม่ละอายบาปผู้ชายไม่ละอายบาปได้เท่าไหร่ไม่พอ มีกี่ผัวกี่เมียมันไม่พอทางนั้นราคะตัณหากว้านเข้ามากว้านเข้ามา ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นฟืนเป็นไฟมาเผาไหม้ครอบครัวเรือนนี่คือราคะราคะตัณหาน้ำล้นฝั่ง ถ้าลงไม่ได้ล้นฝั่งแล้วท่วมไปหมดเลยเนี่ย เมื่อราคะตัณหาไม่มีธรรมเป็นเครื่องยับยั้งไม่มีธรรมเป็นเครื่องห้ามล้อแล้ว มันจะเป็นน้ำล้นฝั่งไปหมดหาความสุขความสบายไม่ได้เพราะฉะนั้นจึงต้องให้มีศีลมีธรรมเครื่องบังคับไว้ให้ดี เพื่อความอยู่เย็นเป็นสุขเฉพาะอย่างยิ่งคือสามีภรรยา ให้ได้ฝากเป็นฝากตาย ฝากชีวิตจิตใจ และความอบอุ่นให้มีต่อกันได้ด้วยศีล คือข้อที่สาม กาเมสุมิจฉาจาร อย่าล่วงล้ำอย่าล่วงเกินอย่าตะกละตะกราม ในราคะตัณหา เมียมีแล้วให้อยู่กับเมีย ผัวมีแล้วให้อยู่กับผัวอย่าไปยุ่งเหยิงวุ่นวายกับชายอื่นหญิงอื่นใดๆซึ่งเป็นฟืนเป็นไฟทั้งนั้นมาเผาไหม้ตัวเองและครอบครัวของเรา นี่ศีลข้อนี้บังคับให้อยู่ ถ้าไม่มีศีลข้อนี้แล้วแหลกแตกกระจายไปหมดนอกจากนั้นลูกเล็กเด็กแดงที่เกิดกับพ่อกับแม่กลายเป็นฟืนเป็นไฟไปตามๆกันเมื่อเห็นพ่อเห็นแม่ทะเลาะกันในเรื่องราคะตัณหาเรื่องหญิงเรื่องชายนี้ แล้วผู้ที่สันดานไม่ดีมันก็ยึดพ่อยึดแม่ เป็นแบบเป็นฉบับทางเลวทรามประพฤติประพฤติตัวเป็นคนแหลวแหลกเหลวแหลกแบกแนวไปได้อย่างไม่สงสัย